ตอนที่ 9 ความจริงของตั๋วใช้งานรีสอร์ท
เฮือก สู้ต่อไม่ไหวแล้ว เออ เอาละมันจบแล้ว ยอมจำนนแต่โดยดีเถอะ ถ้ายอมจำนนพวกเราก็จะไม่ต่อสู้อีกค่ะ อะไรกันเป็นไปได้ยังไง มีแค่6 คนแท้ๆแต่กลับจัดการกองกำลังมากมายขนาดนี้ได้งั้นเหรอ ที่ผ่านมาแก๊งหมวกกันน็อกปอมแปมของฉันน่ะ ชนะในการล่ารีสอร์ทมาอย่างต่อเนื่องเลยนะ ชนะต่อเนื่อง การล่ารีสอร์ท พูดเรื่องแปลกๆอีกแล้วไม่เห็นเข้าใจเลย พักผ่อนรอบนี้เจอแต่เรื่องแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆเลย
อืม วาคาโมะ
ขอโทษนะคะคุณครู เป็นเพราะฉันเก่งไม่พอ แต่วากาโมะผู้นี้ จะไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ ฉันจะมาช่วยคุณครูให้ได้เลยค่ะ คุณครูช่วยรออีกหน่อยนะคะ ฉันจะต้อง มาช่วย
ฟังก่อนนะวาคาโมะนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดวาคาโมะคุณไม่เป็นอะไร
คะ เข้าใจผิดนั่นเหรอคะ หมายความว่ายังไง
เข้าไปหาวาคาโมะลูบหัววาคาโมะ
คุณครู
ชุดว่ายน้ำสวยดีนะวาคาโมะ ครูรับรู้ถึงเจตนาดีของวาคาโมะแล้วล่ะ
ขอ
ขอ
ขอโทษด้วยค่ะ
เอา
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ไม่ แบบนี้ฉันยอมรับไม่ได้ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด อย่าคิดว่าฉันจะยอมแพ้แค่นี้นะ และฉันจะกลับมาใหม่หลังจากการโจมตีเกาะมากขึ้น และจะสร้างอำนาจที่ยิ่งใหญ่ แล้วตอนนั้น ฉันจะทำให้ที่นี่ตกอยู่ในกำมือของฉันไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะต้อง รวมรีสอร์ททั้งหมดในหมู่เกาะให้เป็นหนึ่งด้วยมือของฉัน และเป็นผู้ปกครองของที่นี่
เดี๋ยวก่อน เพ้อเจ้ออะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ ยอมรับไม่ได้งั้นเหรอยอมรับอะไรนะนั่นอ่ะ พวกฉันได้มาเที่ยวที่นี่เพราะว่าได้ตั๋วที่ใช้งานรีสอร์ทที่เซริกะจำได้มาก็เท่านั้นอ่ะ แต่หมู่เกาะรีสอร์ทนี่มาอะไรกันล่ะคะ อย่าเอาแต่พึมพำกับตัวเองสิอธิบายให้มันรู้เรื่องเลยนะ
หา พูดจริงเหรอ พวกเธอไม่ได้เป็นนักล่ารีสอร์ทหรอกเหรอ แล้วฉันแพ้คนแบบนี้ด้วยนะ ยิ่งเจ็บปวดใจกว่าเดิมอีกฮะ แต่ก็ช่างเถอะ พวกเธอไม่รู้อะไรสินะงั้นฉันจะบอกให้เอาบุญ ไม่ว่าพวกเธอจะพูดอะไร สุดท้ายแล้วพวกเธอก็คือคู่แข่งของฉัน และไม่ใช่แค่พวกเธอเท่านั้นนะ ทุกคนที่อยู่ในหมู่เกาะนั่นแหละ แค่พวกนั้นยังไม่รู้เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคตก็เท่านั้น
ว่าไงนะ หมู่เกาะเหรอ คู่แข่งเหรอคะ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวก่อนฟังให้คนอื่นพูดบ้างสิพวกเรามีหนังสือสัญญานะ
พวกเธอต่างหากที่ไม่ฟังคนอื่นพูด ถ้าเป็นหนังสือสัญญานั่นฉันก็มีเหมือนกัน นี่ไง ถ้าไม่เชื่อก็ดูเองเลย ดูดิ
หืม นี่มาอะไรกัน อะไรเนี่ยอะไรกันจริงเหรอ แล้วก็ของเราเป๊ะเลยเหรอ
ก็ใช่เลยสิ พวกเธอมาที่นี่ตั้งแต่แรกได้ยังไงอ่ะ คงเพราะได้หนังสือสัญญาที่เป็นตั๋วใช้งานรีสอร์ทมาละสิ
ทำไมคุณถึง
ทำไมถึงรู้ได้เหรอ พวกที่มาหมู่เกาะนี้ก็ใช้ตั๋วนี้กันทั้งนั้นแหละ ทีนี้เข้าใจหรือยัง คนที่มีสิทธิ์จะใช้งานรีสอร์ทนี้น่ะเหมือนกับพวกเธอน่ะ มีอยู่เต็มเกาะนี้เลยไงเล่า
ว่าไงนะ นั่นมัน เป็นเรื่องจริงเหรอเอาหนังสือสัญญามาดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ เหมือนที่เขาบอกเลยข้างล่างนี้มีเงื่อนไขเขียนไว้เพียบเลยค่ะ ผู้ทำสัญญาของหนังสือสัญญานี้จะได้รับสิทธิ์ในการใช้งาน Lost Paradise Resort สิทธิ์ในการใช้งาน หมายถึงสิทธิ์ในการเป็นที่ดินทั้งหมดของรีสอร์ทและใช้ของและอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็ สามารถเป็นเจ้าของทรัพยากรและรายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
นี่มันหมายความว่าสิทธิการใช้งานงั้นเหรอ เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย ไม่ได้มาแค่นอนพักหรอกเหรอ
เป็นเรื่องแบบนี้นี่เองสินะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วค่ะเป็นข้อกำหนดที่เสียเปรียบอย่างชัดเจนเลยค่ะ ดูมันผ่านก็คิดว่าเป็นการถูกรางวัลที่ยุติธรรมเพราะมันเขียนเหมือนกับว่าได้ทำสัญญาของแต่ละเกาะไปแล้ว แต่ที่จริงแล้วทั้งหมดของหมู่เกาะนี้คือ Lost Paradise Resort แต่เพียงแห่งเดียวค่ะ ที่จริงมันก็คือทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่เมื่อมันแบ่งเป็นเกาะต่างๆทุกคนก็เลยไม่ได้สังเกตถึงมันตั้งแต่ตอนแรก แต่ว่าคนที่ตระหนักถึงช่องโหว่ในสัญญาก็ปรากฏตัวขึ้นทีละคนสองคนแล้วเริ่มโจมตีเกาะอื่น จนเกิดการเป็นการเลิกรีสอร์ทตอนนี้ไง เหมือนว่าจะเข้าใจสถานการณ์สักทีนะ ค่ะ และทุกคนก็ทะเลาะกันเพราะยืนการว่าแต่ละเกาะนั้นเป็นของตนเองไงล่ะคะ ที่นี่คือที่ที่อันตรายนะคะทุกคน ทั้งหนังสือสัญญาทั้งเกาะพวกนี้ จะรู้สึกไม่ดีเลยค่ะ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่จะเจออะไรที่แย่กว่านี้ ใช้ช่องโหว่นี่แหละ
ระเบิดควัน ซ่อนของแบบนั้นไว้ที่นี่เหรอ
เราต้องได้เจอกันใหม่ ถึงตอนนั้นก็อย่าคิดว่าฉันจะยอมโดนเล่นงานอีกล่ะ ลุกขึ้น ถอยกำลังก่อนทุกคนถอยก่อน
ฮะอ๋อถอยก่อน
กลับไปที่เรือโฮเวอร์ครับ
ไปซะแล้วล่ะค่ะ ฮ่า เป็นฤดูร้อนที่ไม่ได้พักกันเลยนะ
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ
อุตส่าห์ดีใจที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่สุดท้ายก็มีแต่เรื่องวุ่นวายเป็นที่หนึ่งไม่เอาด้วยแล้ว
เซริกะถึงจะเป็นของฟรีแต่เราก็ต้องรีบออกมาทันทีไม่ได้หรอกนะ
แต่พอรู้ข่าวรุ่นพี่ชิโรโกะก็เตรียมช่วยน้ำเป็นคนแรกแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นมาคนละเรื่องกัน
แต่ยังไงก็ดีแล้วล่ะนะที่จบลงได้แล้ว
คุณครูอุตส่าห์สละเวลามาด้วยกันทั้งที่ที่ยุ่งมาด้วยขอโทษด้วยนะคะที่กลายเป็นเรื่องแบบนี้
เฮ้ ฉันหวังว่าคุณครูจะได้ใช้เวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่และก็พังไม่เป็นท่าเพราะพวกเราเลย
ไม่หรอก ครูไม่ได้ว่าอะไรเลย
ฮะ
ยังไงพวกเราก็โกลาหลด้วยกันทั้งที มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก
ฮิฮิ คุณครูเนี่ยพูดดีๆกับพวกเราตลอดเลยนะคะ
ทุกคนล่ะเป็นไงบ้าง ฤดูร้อนนี้สนุกไหม
มาถามอะไรน่าอายแบบนี้กันซึ่งหน้าเลยเนี่ยนะ เฮ้ อายกับเขาด้วยเหรอเซริกาจังน่ารักจังเลยนะ
รุ่นพี่โฮชิโนะเขาด้วยเหรอ ก็ ถ้าได้ตอบตามจริงแล้วก็ ค่ะสนุกมากเลยค่ะ ถึงจะมีความวุ่นวายแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเราชาวอะบิดอสกับคุณครูค่ะ เวลาแบบนี้ไม่ค่อยได้มีบ่อยๆด้วย แล้วเซริกาล่ะ
อะไรฉันเหรอ ก็ สนุกอยู่หรอก
อืม งั้นครูขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
จริงสิงานที่ชาเล่ของครูน่าจะเป็นกองภูเขาแล้วเนอะสงสัยต้องกลับแล้วล่ะ
อ๋อฟ้าใกล้จะมืดลงแล้วด้วย ถ้าไม่รีบเราก็คงเอาเฮลิคอปเตอร์ไปส่งไม่ได้นะคะ พวกเราต้องเก็บกวาดที่นี่ ก็เลยว่าจะอยู่ถึงต่อแต่พรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวสิฉันยังไม่ได้ตอบเสร็จเลยนะ เซริกาจัง
เก็บความรู้สึกที่บอกไว้ทีหลังก็ได้ค่ะ เราไว้กลับไปค่อยพูดคุยในเวลานั่งชากับคุณครูก็ได้นะคะ
ไม่เอา ฉันจะบอกความรู้สึกแค่วันนี้เท่านั้น เพราะว่ามันจบแค่
อืม งั้นครูไปก่อนนะ
ฉันจะไปส่งคุณครูถึงชาเล่อย่างปลอดภัยเองค่ะ
สู้ๆนะไอ้นี่จัง
ฮิฮิ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ได้พักผ่อนกับพวกเราที่นี่แต่คุณครูก็ได้ชาร์จแบตตัวเองกลับไปใช่ไหมคะ ต้องได้อยู่แล้ว น่าจะชาร์จจนเต็มเลยล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยค่ะ
เอาล่ะ แล้วพวกเราก็มาเริ่มจากอะไรกันดีนะ ต้องกลับไปที่รีสอร์ทแล้วก็เก็บของกันก่อนไหมนะ
ยังไงก็ถือว่าได้พักบ้างแล้วนะ ถึงจะรู้สึกเหมือนกับเจอเรื่องอะไรที่ลำบากก็เถอะ แต่ถ้ากลับไปก็ต้องรีบหางานพาร์ทไทม์ทำอีกรอบแล้วล่ะ วันหยุดพักร้อนก็เหลือไม่กี่วันแล้วด้วย อะ ตัวใช้งานรีสอร์ท รุ่นพี่โนโนมิตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> แค่อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เอาล่ะ อุ๊ย
อะไรเหรอโนโนมิจัง
คือว่าในส่วนสุดท้ายของหนังสือสัญญา มีชื่อของผู้มีสิทธิ์สุดท้ายเขียนไว้ด้วยนะคะ ผู้มีสิทธิ์ขั้นสุดท้ายเหรอ
เมื่อกี้เราไม่ได้อ่านถึงตรงนั้นหรอกเหรอ
ผู้มีสิทธิ์ขั้นสุดท้ายก็คือตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายครั้งนี้ หมายถึงผู้ที่โปรยหนังสือสัญญาที่มีช่องโหว่นี่ไปทั่วทำให้เกิดการล่ารีสอร์ทใช่ไหม ของคนนั้นมันเป็นใครกันนะ
โนโนมิจัง ขอลุงดูหน่อยไปสิ
<laughs> นี่ค่ะรุ่นพี่โฮชิโนะ
ผู้ลงทุนและบริหารทั่วไปของลอสพาราไดซ์รีสอร์ท ชื่อนี้มัน เอ๊ะ
คณะกรรมการแผนงานฟื้นฟูรีสอร์ทอะบิดอสจบบริบูรณ์